สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกจัดไป บี เค แปด ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสรฟุตบอลคริสตัลพาเลซของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้สนใจ แอดไลน์ บี เค แปด New เริ่มต้นกันที่ครับข่าวนี้นะครับก็ออกมาสักพักแล้วนะครับประมาณวันสองวันที่ผ่านมานะครับเป็นบุญตาของแฟนบอลที่ได้เห็นเมสซี่แล้วก็โรนัลโดนะครับอยู่ในเฟรมภาพเดียวกันครับโดยมีแบรนด์กระเป๋าดังนะครับทำให้เกิด ภาพนี้ขึ้นมา อินสตาแกรมของเมสซี่ครับเจ้าของรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีหรือบัลลงดอร์เจ็ดสมัยครับแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดครับบัลลงดอร์ห้าสมัย ลงรูปเดียวกันแล้วก็พร้อมแคปชั่นเดียวกันอีกด้วยนะครับ โดยภาพดังกล่าวนะครับเป็นภาพที่ทั้งสองคนนะครับอยู่ในภาพเดียวกันแล้วก็เล่นหมากรุกบนกระเป๋าลายตารางซึ่งแบรนด์ที่ทำกระเป๋าลายนี้นั่นก็คือหลุยส์วิกตองครับแบรนด์กระเป๋าดังจากประเทศฝรั่งเศสครับพร้อมกับแคปชั่นที่แปลเป็นไทยว่า ชัยชนะอยู่ในจิตใจ ประเพณีที่มาอย่างยาวนานของอาคารหัตถกรรมครับ ซึ่งหลังจากภาพดังกล่าวปล่อยไปครับชาวเน็ตจำนวนมากครับต่างออกมายกย่องและขอบคุณแบรนด์ดังที่ทำให้ฝันของหลายๆคนนะครับเป็นจริงนั่นคือการที่เมสซี่กับโรนัลโดนะครับอยู่ในเฟรมเดียวกันเป็นเรื่องยากมากแต่หลุยส์วิตตองครับทำให้เกิดภาพนี้และความฝันนี้เกิดขึ้นจริงครับ เอาละครับอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับที่แฟนบอลทั้งเมสซี่เองแล้วก็โรนัลโดเองนะครับหรือว่าแม้กระทั่งแฟนบอลอื่นๆนะครับที่อยากจะเห็นในภาพนั่นก็คืออยากให้ทั้งคู่นะครับได้มีโอกาสนะครับได้ เตะทีมเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเป็นอีกหนึ่งความฝันที่โอ้น่าจะมีอะไรที่ต้องช็อกโลกนะก่อนที่โรนัลโดจะแขวนสตั๊ดนะครับในวัย สี่สิบ ปีนะครับเพราะฉะนั้นความฝันของทั้งคุณแม่เองในฝั่งของโรนัลโดนะครับที่อยากจะ เห็นลูกชายของตนเองนะครับได้เล่นให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วนะครับอีกหนึ่งความฝันของแฟนบอล หลายๆท่านนะครับต้องบอกว่าเกือบทั้งหมดเลยนะคืออยากเห็นทั้งคู่ครับได้เล่นฟุตบอลในทีมเดียวกันครับเพราะฉะนั้นเรามาลุ้นกันนะครับว่าความฝันนี้จะเป็นจริงหรือไม่ครับเอาล่ะนี่คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ